นะทุกคน
ข้า
พี่เพชรเจ้าจะทิ้งข้าไหม
ไม่ทิ้งหรอก ข้ามีแค่เจ้าคนเดียว
ทุกคนได้ยินไหม
เจ้ามีสาวอื่นหรือเปล่าพี่เพชร
น้องจำปามึงมีอาการคล้ายคนท้องนะ
ไม่ ข้าไม่มี ไม่มีในหัวข้าเรื่องแบบนี้ แล้วเจ้า ท้องไหมเนี่ย
ทุกคน
ข้าไม่รู้เหมือนกันพี่เพชร
ผมเองไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งนะทุกคน
ข้าอยากจะมีข่าวดีเหลือเกิน
แต่เป็นทางผ่านที่ผมจะไปนะทุกคน
เฮ้ย
ผมเองก็ออกมาจากจุดที่ผมนะลงไปเมื่อสักครู่ผมมาเจอ
พี่เพชรแล้วพ่อข้าล่ะ เจ้าได้ทำพ่อข้าไหมพี่เพชร
กับน้องจำปากับแฟนของเขานะ ซึ่งชื่อเพชร
ข้าจะไปรู้ไหมล่ะ พ่อเจ้าข้าก็ไม่เห็นหลายวันแล้ว ข้าไม่เจอ
ลุงมั่น
หรือเขาจะไปอยู่กับ แม่เจ้าหรือเปล่า ฮะ
เจ้าไม่ได้ทำร้ายพ่อข้าจริงๆใช่ไหมพี่เพชร
ตอนนี้น้องจำปาก็กำลัง
ข้าจะทำทำไมล่ะ ข้าก็รักเขาเหมือนพ่อคนนึงนั่นแหละ
ถามไอ้เพชรว่าได้ทำร้ายพ่อน้องจำปาหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในป่าไผ่แห่งหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ผมเองเนี่ยได้มานั่งเปิดคลิปนะ เพราะว่า มันมีฝนตกลงมาอยู่ช่วงหนึ่งนะ ค่อนข้างที่จะหนักก็เลยหาที่หลบ ลมๆสักครู่หนึ่งก่อนนะทุกคน ก็เลยอาศัยจังหวะนี้เปิดคลิปไปเลยนะทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมเองจะไปที่ กระต๊อบร้างหรือบ้านร้างแห่งหนึ่งนะ ซึ่งอยู่ในป่าเนี่ยค่อนข้างลึกมากๆ ก็ไม่รู้ใครมาสร้างไว้นะ ผมได้ไปมาครั้งสองครั้งละ เดี๋ยววันนี้จะกลับไปที่นั่นนะ กลับไปพักผ่อนที่นั่น เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะ ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายเลยทุกคน ส่วน เรื่องน้องจำปานะทุกคน ตอนนี้อย่างที่ท่านชีปะขาวบอกว่า น้องจำปาเนี่ยชะตากำลังจะขาดนะทุกคน ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าท่านชีปะขาวเนี่ยหมายถึงอะไร ผมก็พยายาม ขอ เหตุผลทำไมถึงชะตาขาด ท่านชีปะขาวก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะ ก็บอกว่าอย่าไปยุ่งแค่นั้นก็พอนะครับทุกคน ไป ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ผมขอฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ไปเดินทางกันไปที่ บ้านร้างแห่งนั้นกันดีกว่าไปครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางมาได้สักพักใหญ่ๆละ ก็ต้องบอกเลยว่าป่าผืนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ฝนตกหนักเหมือนกันนะดูจากสภาพ สี ใบไผ่กับน้ำที่ค้างตามใบไผ่เนี่ยนะ ก็ยังไม่นาน ฝนเนี่ยเพิ่งตกไปไม่นานนะ ตอนนี้ก็ยังพอมีฝนตก ปล่อยๆลงมานะทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าป่าแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะทุกคน ทุกคนครับไม่ว่า จะเจออะไรวันนี้ผมจะไปให้ถึงที่พักตรงนั้น นะ ผมเองก็ไม่ได้มามือเปล่านะทุกคน ก็ไม่รู้ว่า บ้านหลังนั้นหรือกระต๊อบหลังนั้นเนี่ย ผุพังไปยังนะเพราะว่า มันก็มีการสร้างไว้นานละนะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะทุกคน ก็ทุกคนครับ ต้องบอกเลยอีกอย่างนะว่า ตอนนี้เนี่ย ถ้ามีฝนตกแบบนี้แล้วมีแดดออกเป็น บางวันบางวันเนี่ย ก็นั่นคือ มันจะมี เห็ดออกแล้วนะทุกคน เห็ดโคนกำลังจะออก โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเดินขึ้นเนินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชันนิดหน่อยนะ แต่ก็ ไม่เป็นปัญหาสำหรับผมอยู่ละ โอ้ย ดูโคตรสูงเลยนะทุกคน โอ้ย ได้มายืนอยู่ที่โล่งๆตรงนี้ก็ รู้สึกสดชื่นนะทุกคนเหมือนมีอากาศถ่ายเทมาให้เราตลอดเลย ยิ่งถ้ามีลมพัดมาเนี่ยโอ้โหสดชื่นมากๆ รอบเลยนะ ก็ต้องบอกเลยนะทุกคนว่า ยุง ค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆ ก็อาจจะมี พักเป็นบางช่วงนะทุกคนอาจจะไม่ได้ถ่าย นะ เพราะว่า นั่งพักแป๊บเดียวแหละ เพราะว่าก่อไฟคงจะไม่ติดเพราะว่า ไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปียกไปหมดแล้วนะ จากถูกฝน ตกเนี่ยทำให้ฟืนเนี่ยเปียกนะ เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงไก่ป่าเลยนะทุกคน ดังมาจากข้างล่างนะ ไปทุกคน ก็ เสียงอะไรวะ เมื่อสักครู่เนี่ยได้ยินเสียงไก่ป่านะทุกคน ร้องดังมากๆ ก็ทุกคนตอนนี้หน่อไม้ก็กำลังออกนะ บางพื้นที่ก็ออกค่อนข้างที่จะเยอะละ นะ ไปทุกคน เดี๋ยว ผมรีบเดินทางดีกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือผมเจออะไรเนี่ยผมจะอัปเดตให้ดูนะ แต่ถ้าไม่เจออะไรก็ดีไปนะทุกคน ที่ผมต้องถ่ายเป็นบางช่วงหยุดเป็นบางช่วงก็เพื่อที่จะเซฟพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับทุกคน ไป เดินทางกัน ทุกคนครับ ผมเองเนี่ยช่วงระหว่างเดินทางมานะ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะมาจากข้างหน้าผมนู่นนะเพราะว่า มันจะเป็นทางผ่านที่ผมจะไป ที่พักนั้นพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมเองเนี่ยจะขอ ซุ่มเดินเข้าไปแบบระมัดระวังนะเพราะผมเองเนี่ย ก็ เจอเหตุการณ์ที่ผมซุ่มเข้าไปแล้วโดนตลบหลังนะ ผมก็พยายามจะมองซ้ายมองขวา มองหลังด้วยนะ ก็จะเดินแบบ ให้เงียบที่สุดนะทุกคน ที่ผมต้อง ไปทางเนี้ยมันไม่มีทางไหนแล้วนะที่สามารถไปได้ ช่วงที่ผมก่อนจะขึ้นมาเนี่ยเสียงมันคุยกันดังมากเลย พอ ผมเริ่มมาถึงนี้ปุ๊บ เสียงมันก็เริ่มเบาลงเรื่อยๆเลยนะทุกคน ผมเองก็พยายามพูดเบาที่สุดแล้วนะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคนมีน้ำไหลลงมาด้วยนะเส้นทางตรงนั้น ทุกคนตรงนี้เหมือนเป็นหน้าผาเลยนะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน ลื่นมากๆ ทุกคนเหมือนมีควันไฟออกมาจากข้างบนนู่นเลยอะ นู่นนะ ใครก็ไม่รู้นะ ไป เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า เพื่อไปดูว่า มันเป็นใคร ถ้าเป็นพวกนายพรานผมก็จะขอ ผ่านเส้นทางนี้นะ แต่ถ้าไม่ใช่พวกนายพรานเป็นโจรดักปล้นผมก็ต้อง สู้เต็มที่นะทุกคน ไป ไปไปไป งั้นเดี๋ยวผมขอหยุดกล้องไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะทุกคน ไป ทุกคนครับ ผมเองมาถึงจุดตรงนี้แล้ว เมื่อสักครู่เนี่ย ผมเจอควันไฟลอยออกมาจากตรงนี้นะ แต่ผมมาถึงเนี่ย ผมไม่เจออะไรเลยนะ หรือมันอาจจะเป็นภาพลวงตาให้ผมเจอแล้วตามมาหรือเปล่านะทุกคน เหมือนอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะทุกคน ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยวผมเองเนี่ยต้องออกจากตรงนี้ก่อน เหมือนมันเป็นหลอกล่อให้ผมเข้ามาหรือเปล่าพวกสิ่งลี้ลับในป่าเนี่ยทุกคน ผมไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะ ตอนนี้เนี่ยก็มีก้อนหินเนี่ยที่ต้องปีนข้ามไปนะ ถึงจะไปได้ ก้อนหินก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ นะทุกคน ไปทางไหนไม่ได้เลยนะ มีแต่ก้อนหินทั้งนั้น ก้อนหินน่ะค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะทุกคนใช่ไหม ไม่สามารถปีนไปได้นะ แต่ผมจะหาวิธีไปอีกทางหนึ่งนะ <coughs> ทุกคน แต่ตอนนี้ต้องหาทางออกจากบริเวณนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหาทางออกจากตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนผมจะได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาเลยทุกคน เดี๋ยวผมหาทางออกจากตรงนี้ก่อนนะทุกคน ลื่นลื่นลื่นทุกคน เกือบหงายท้องแล้ว ดีนะที่จับต้นไม้ไว้ สักครู่นะทุกคน หาทางออกก่อน ไป เดี๋ยวผมหาทางออกได้เมื่อไหร่เนี่ย เจอกันนะครับทุกคน ตอนนี้ต้องหาทางออกให้เจอก่อน หาส่องดูตะวันก่อนนะทุกคน ไปทางนี้ชัวร์ทุกคน ไปทุกคนไปพบกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมเดินมาเจอ กับ น้องจำปากับไอ้คนรักของเขานะ
แล้วเป็นอะไรทำไมตื่นเช้ามาเจ้าเวียนหัวเหมือนจะอ้วกล่ะ
ผม
เจ้าจะมีข่าวดีข้าหรือเปล่า
ไม่ได้มายุ่งเรื่องอะไรของเขานะทุกคน
ฮะจำปา
ข้าไม่รู้เหมือนกันพี่เพชร
ชื่อเพชรนะทุกคน
พี่เพชรเจ้าจะทิ้งข้าไหม
ข้าไม่ทิ้งหรอก ข้ามีแค่เจ้าคนเดียว
ทุกคนได้ยินไหม
เจ้ามีสาวอื่นหรือเปล่าพี่เพชร
น้องจำปามึงมีอาการคล้ายคนท้องนะ
ไม่ ข้าไม่รู้ ไม่มีในหัวข้าเรื่องแบบนี้ แล้วเจ้า ท้องไหมเนี่ย
ทุกคน
ข้าไม่รู้เหมือนกันพี่เพชร
ผมเองไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งนะทุกคน
ใครจะมีข่าวดีเหลือเกิน
แต่เป็นทางผ่านที่ผมจะไปนะทุกคน
เฮ้ย
ผมเองก็ออกมาจากจุดที่ผมนะลงไปเมื่อสักครู่ผมมาเจอ
พี่เพชรแล้วพ่อข้าล่ะ เจ้าได้ทำพ่อข้าไหมพี่เพชร
กับน้องจำปากับแฟนของเขานะซึ่งชื่อเพชร
ข้าจะไปรู้ไหมล่ะ พ่อเจ้าข้าก็ไม่เห็นหลายวันแล้ว ข้าไม่เจอ
ลุงมั่น
หรือเขาจะไปอยู่กับ แม่เจ้าหรือเปล่า ฮะ
เจ้าไม่ได้ทำร้ายพ่อข้าจริงๆใช่ไหมพี่เพชร
ตอนนี้น้องจำปาก็กำลัง
ข้าจะทำทำไมล่ะ ข้าก็รักเขาเหมือนพ่อคนนึงนั่นแหละ
ถามไอ้เพชรว่าได้ทำร้ายพ่อน้องจำปาหรือเปล่าทุกคน
จะเชื่อได้ยังไง
มันเนี่ย โกหกนะซึ่ง มันเป็นคนทำ
เจ้าไม่ต้องกลัว
ขนาดน้องจำปามันยังโกหกเลย
เจ้าเป็นไรจำปา เจ้าเป็นไร ฮะ ไหวไหม จะไหวใช่ไหม
ผมจะขอซูมดูก่อนนะทุกคนผมยังไม่ผ่านไปให้มัน
เดี๋ยวข้าจะไปหาของให้เจ้ากินแล้วกัน
ออกไปจากตรงนี้ก่อน
อยากกินอะไรบอกข้ามา
แล้วผมค่อยเดินไป
ข้าจะไปหาให้
ข้าอยากกินอะไรเปรี้ยวๆจ้ะ
อะไรนะ
ข้าอยากกินของเปรี้ยวจ้ะพี่เพชร
อยากกินของเปรี้ยวงั้นหรือ ข้าว่าเจ้ามีอาการแปลกๆแล้วจำปา
ทุกคนได้ยินไหม
เหมือนคนกำลังตั้งครรภ์
ได้ยินไหม
ข้าจะมีลูกแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ จำปา
ไปทุกคน
เจ้าดูแลตัวเองดีๆแล้วกันช่วงนี้
แต่ผมจะ
ไม่ต้องเดินบ่อยเดี๋ยวข้าหาเองอยากได้อะไรบอกข้า
ให้มัน ออกไปแล้วผมก็จะผ่านไปนะให้ไอ้เพชรเนี่ยมันไปหาอาหารก่อน
เข้าใจไหม เรากลับกันดีกว่าจำปา กลับไปบอกข่าวดีให้ทุกคนได้ฟัง ว่าเจ้ากำลังตั้งท้อง ไป
ให้มันเดินไปผมก็จะเดินตามหลังมัน ไม่แน่ถ้ามันเดินมาฝั่ง หาที่ผมเนี่ย
ข้าได้ยินเสียงอะไร
ผมก็จะ
พี่เพชรข้าได้ยินเสียงเหมือนมีคน อยู่แถวนี้
ไม่มีหรอกจำปา ไปกลับกัน ค่อยเดิน แม่เจ้าคงดีใจนะดูถ้ารู้ว่าเจ้ากำลังจะมีลูกให้เขา
ไปแล้วทุกคน ก็ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะไม่ขอถ่ายต่อแล้วนะ หลังจากที่ผ่านไปตรงนี้ได้ ก็จะเปิดคลิปสองช่วงที่ผมไปเนี่ยใกล้จะถึงที่พักดีกว่านะทุกคน ตอนนี้จำปากับไอ้เพชรนั้นก็ไปแล้วนะ ทุกคนก็คงจะได้ยินนะว่าที่ไอ้เพชรบอกนะ มาเดี๋ยวเปิดกล้องหน้ากันดีกว่าแล้วพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะ มาครับ ก็ทุกคนครับ อย่างที่ได้ยินนะ น้องจำปาเนี่ย มีอาการแปลกๆ คล้ายกับคนท้องนะ ไอ้เพชรก็คงจะดีใจน่าดู ที่มันจะได้มีลูกสักทีนะ ผมเรียกไอ้เพชรเลยนะทุกคน ป่ะก็ปล่อยไปตามกรรมตามเวรตามกรรมนะทุกคน ที่ท่านชีปลาขาวบอกผมมาไม่ต้องเข้าไปวุ่นวายนะ เมื่อสักครู่ผมไม่ได้เข้าไปวุ่นหรือเข้าไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับเขา ผมแค่นั่งดูให้พวกเขาเนี่ยออกจากจุดตรงนั้นไป แล้วผมเองเนี่ยจะไปที่ที่ผมจะไปนะ ตอนนี้พวกมันสองคนก็หายไปละ เดี๋ยวผมเองก็จะเดินทางไปที่ห้างต่อเลยนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมนะ ไปทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันตอนที่ผมไปที่กระต๊อบหรือบ้านร้างนั้นดีกว่านะทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ